สุดยอดเลยครับ จุ่มนี้ จุ่มนี้มีแต่ขาอ้วนเลยครับ สุดยอดเลย
มันจะใส่เข้ามาอีกแล้ว อย่าปาก อย่าปาก
ในพื้นที่เพิ่นได้เก็บแต่มื้อวานแหละครับ เก็บแต่มื้อวานหรือสองมื้อแล้วบุ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน FC เก่า FC ใหม่ ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าเด้อครับ ได้ยินข่าวดี บ่าวสวิต สาวกรรณิกาแชนแนลครับ ส่งข่าว ตาเพ็งยังอยู่เฮือนอยู่ โทรมาว่า อยู่ไสมาเด้อ เขางัดเห็ดปวกพุ่นนะ เอากรรณิกาหมาน โทรให้ตาเพ็งมาเก็บ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าตาเพ็งสิหมานคือบ่าวสวิต บ่าวสาวกรรณิกาแชนแนลบ่ เพิ่นหมานเหลือกะตาพุ่น นะครับ ไปลุ้นเป็นกำลังใจตาเพ็งกับญาติเบิ่ง ว่าสิหมานบ่ ไปเลาะป่านำกันเลยครับ
พอแล้วตาเพ็ง พอแล้ว
เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว มาเจอของแท้อีกแล้ว มาเจอของแท้อีกแล้ว อะเดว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  อะเดวเดว เดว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  เจอเห็ดปวกพี่น้อง กำลังแทงหนามหวายเลย รุ่นหัวกระสุนเลยครับบัดนี้ หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว เอาอีกแล้ว หมู่ที่สองในรอบปี
หมานละจ้า
ครับ ลุ้นไปนำกันครับ หมู่ใหญ่ส่ำใด กำลังงามเลยพี่น้อง สุดยอดเลย
แทงพี่น้อง หนามหวาย
ถืกฝนนำเมื่อคืนนี่ กำลังขึ้นงามๆเลยครับ ยาดเลยเลย เอ้ย สุดยอดแล้วครับ
กำลังแทงหนามหวายจ้ะพี่น้อง
ขาสั่นๆเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ดินก็เหนียวนำแน่ อ้าว นี่ต่อไป อุ้ย สุดยอดเลยครับ กระสุนงามๆเลย ขาบ่ยาวปานใดดอกครับนี่ เพิ่นกำลังขึ้นใหม่ ขาสั้นๆ เก็บง่ายอยู่ดอกครับ
ดินเหนียวพี่น้อง
ต่อไปหมู่นี่ จุ่มนี่ครับ ยาวครับ ยาวไป ยาวไป อุ้ย หมู่ใหญ่อยู่ครับ อุ้ย ทับแล้วมันแตกหมด
ดินเพิ่นเหนียวเนาะ
กำลังงะครับ หลังดำเพิ่นสิขาสั้นซุ่ม สิเป็นตระกูลน้ำแกงพุ่นแล้วครับนี่
โอ้ย ว่าเห็ดหลังดำก็บ่แม่น เป็นคือเห็ดน้ำแกง
ขาน้อยขาสั้น หลังดำเพิ่นสิมีสองรุ่น หลังดำใหญ่ หลังดำใหญ่มันใหญ่คือเห็ดปวกขาวใหญ่เลยครับ หลังดำน้อยนี่เพิ่นสิคือปวกน้ำแกง น้ำแกงก็มีสองสี สีดำถึงสีขาวอมเหลืองครับ สุดยอด นี่หัวกระสุน เห็นแล้วต้องเอาเด้อครับนี่ เห็นแล้วจ่งบ่ได้ดอก หมู่เขาเจ้าก็เต็มป่าอยู่ เห็ดพวกนี้เพิ่นโดนออกเทื่อนึงครับ บ่คือเห็ดรวมเพิ่นออกมาเรื่อยอยู่ ปีหนึ่งออกบ่กี่เทื่อนะครับ พวกเห็ดปวกนี่
โย่
ตัวนี้ออกห่างหมู่ เดี๋ยวจักหน่อยเจอจุ่มใหญ่ๆครับ ตกเมื่อคืนดินเพิ่นก็เหนียวดินโพน สุดยอดเลยครับ เด้อพี่น้องมางัดนำกัน งัดทั้งงัดนำกันครับ มันๆล่ะ จุ่มนี้เข้ามาอีก ตัวนี้ 10 กว่าดอกครับ ยุงก็หลายเด้อครับในป่า ทายากันยุงก็บ่อยู่ แต่ก็ยังไคกว่าบ่ได้ทาครับ ใส่อยู่ขาเพิ่นสั้น ดินเหนียวบ่นี่ ต้นเป็นเงาเลย
ดินเหนียวพี่น้อง อุ้ย หมวกหลุด ดินโพนเพิ่นก็เหนียว
สุดยอดอีกแล้วมื้อนี้ครับ ตามหาจนเจอ นานทีปีหนได้มาเจอครับ กำลังงามๆเลยครับ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็สิบ่เหลือตาเขาเจ้าแล้วครับนี่ เสียงมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็แล่นเข้าแล่นออกอยู่ครับ
คนหลายพี่น้อง แต่อยากเอายาก เพราะว่าเพิ่นเป็นดินโพนเนาะ
ขาอ้วนตุปุเลยครับ ขาสั้นๆ กำลังเป็นตาฮักเลยครับ ใส่นี่ โอ้ เครื่องใหม่ เอา จะรุ่นตุมุติมิเลยครับ ยอดแล้ว ได้เก็บเห็ดปวก
บัง
เป็นบานมันเนี่ย ถือคนเพิ่นก็เปื่อย เสียงดังแฮงบ่ได้พี่น้อง คนหลาย เห็ดปวกนี่เป็นเห็ดที่ป่าแตก
เงียบไปก่อนแหละพี่น้อง
อุ้ย สุดยอดเลยครับ จุ่มนี้ จุ่มนี้มีแต่ขาอ้วนเลยครับ สุดยอดเลย
มันจะใส่เข้ามาอีกแล้ว อย่าปาก อย่าปาก
ในพื้นที่เพิ่นได้เก็บแต่มื้อวานนะครับ เก็บแต่มื้อวานหรือสองมื้อแล้วบุ
อุ้ย
เห็นแล้วไปมอเตอร์ไซค์ พากันหลั่งเข้ามาเลยครับนี่ สุดยอดเลย หมู่จุ่มนี่ จุ่มนี่มีแต่ขาวอวบๆเลยครับ คันฮอดมื้ออื่นจักสิเป็นของไผเนาะครับ แต่มื้ออื่นเพิ่นขาอาจสิยาวกว่านี้ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นใหม่ ขาอ้วนตุ๊ปุเลย ดินเหนียว เพิ่นก็ขาสิบ่ยาวส่ำดินทรายดอกครับ บานใหญ่เกือบเต็มกะต่าพุ้นแล้วครับ หมู่นี้ เสียงมอเตอร์ไซค์มันขยับไปเรื่อยๆ ตุมุติมิ โอ้ย อวบๆ เลย กำลังแทงขึ้นใหม่ก็หลายครับ
หน่อยโพดพี่น้อง นี่กำลังขึ้น
เอาเนี่ย จ่งไว้นำครับ ซุมเพิ่นอวบๆ ได้หน่อยมันก็จ่งไว้ มาบ่ทันหมู่เพิ่นมาพ้อกัน หมู่เพิ่นเอาไปมื้ออื่น จั่งซั่นน้อยๆ ก็จ่งไว้ก่อนครับนะ นี่ตัวนี้เพิ่นลายลงมา ตีนโพนขาเพิ่นก็ยังยาวแน่แหละครับนี่ ดินเพิ่นก็บ่เหนียว ลายลงมาต่ำ อยู่จอมโพนก็ดินเหนียวครับ นี่ลายลงมาดินเพิ่นซุย ดินเพิ่นซุยขาเพิ่นก็เริ่มสิยาว มื้ออื่นขาก็สิงามแล้วครับ พออยู่ในพื้นเสมอขางามครับ ขายาวอยู่ สรุปผลงานของเฮามื้อนี้พี่น้อง ก็หมานอยู่ครับ มาพ้อหมู่หนึ่งงามๆ เลยครับ หัวกระสุนกำลังงัดม่วนๆ เลยครับ เทิงน้อยเทิงใหญ่ กำลังขึ้นก็มี ขึ้นบ่ทันวิดดินก็มีครับ ซุมนี้ใส่อวบๆ เลย ขาอ้วนๆ ครับนี่ ถือว่าหมานอยู่ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการรับชมช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอด เป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายอาจมาตลอดครับ <laughs> กะติด นี่ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้งัดนำหมู่เพิ่นละงามๆ หลังดำครับ กลับบ้านกันยายอาจ เลาะอีกแล้วบ่พ้อครับ
กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะ เสียงยายอาจหายล่ะ
เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นแบ่งให้หมู่หนึ่งครับ ตัวนี้ก็ถือว่าหมาน หมานอยู่จ้ะ งาม ถือว่างามเลยแหละครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม การรับชมทุกการติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ